ครับที่เห็นนี่ก็เป็น โรงเรือนเมลอน โรงที่หนึ่งนะครับ โรงที่หนึ่ง เราก็ได้ลง เมลอนไปแล้วครับ3สายพันธุ์นะครับ แต่ที่เห็นร่องกลางนี่ก็คือ ตัดสินใจว่า จะปลูกองุ่นครับ จะปลูกองุ่นทดลองปลูกองุ่น คือข้อดีข้อเสียของการปลูก เมลอน กับองุ่นนี่ก็แตกต่างกันเยอะครับนะฮะ ปลูกองุ่นนี่ปลูกครั้งเดียวพอโตเก็บผลผลิตได้ก็ อยู่ได้ยาวครับอยู่ได้20 ปี25 ปี ครับ แต่ปลูกเมลอนนี่ก็คือ45 วัน75หลังผสม40 วันอะไรประมาณครับโดยประมาณก็ รวมๆนะรวมปลูกรวมอะไรก็อยู่ประมาณ2 เดือนครึ่งครับ70 วันก็ ต้องรื้อและปลูกใหม่นะครับ รื้อและปลูกใหม่ทุกครั้งไป ผมก็มีแนวความคิด ว่า จะทดลองปลูก องุ่นในโรงเรือนครับ นะฮะ นี่ฮะสักแถวหนึ่งขึ้นมา แต่เมลอนนี่ก็ยังปลูกอยู่ครับแต่ให้น้อยลง ก็เดี๋ยวปลูกองุ่น โต เราก็ต้องทำค้างนะฮะทำค้าง ให้องุ่นเขา เราก็คง ผ่อนเรื่องเมลอนลงนะครับ ตอนนี้ก็เราทดลองอยู่ครับ เดี๋ยวจะปลูกในวันที่23 สิงหานี้ครับ นะครับ คือลองนะครับ ปลูกเมลอนนี่เราก็รู้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนเยอะดูแลยากโรคเยอะต้องประคบประงมครับ นะฮะ ก็เลย จะเปลี่ยน จะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ค่อยๆเปลี่ยน ลงตอนนี้ก็ ร่องนี้นะครับเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยครับ นี่ก็คือจะลง องุ่นครับ องุ่นนี่ก็ที่คิดไว้แล้วก็สั่งต้นกล้าพันธุ์ไว้ก็คือมี นิ้วมือแม่มดนะครับ ลูกยาวๆดำๆจะหวานกรอบ นะครับ แล้วก็สายพันธุ์แบ็กโอปอนะครับสัก2สายพันธุ์ ลองครับลองดูครับ เมลอนนี่ก็ยังปลูกอยู่นะแต่อาจจะเบาลงบ้างอะไรบ้างครับสืบเนื่องด้วย ดินฟ้าอากาศ มีผลหมด มีผลกับเรื่องดินฟ้าอากาศก็จะดูแลยาก control ยากนะครับ ผมก็เลย สับเปลี่ยนหน่อยลองดูครับ นะฮะ คือต้องลองดู นะครับ ยังไงก็จะอัปเดตให้เป็นระยะระยะครับ